สวัสดีค่ะ เจ๊อิ่มนะคะ อิ่มใจสนธิสุวรรณ จากบริษัทธนากรลิเคอร์ สองห้าสามเก้า จำกัด ก็เนื่องในดิถีขึ้นปีใหม่ปี สองห้าหกเจ็ด เจ๊อิ่มก็ขอให้พันธมิตรทางการค้าทุกท่าน สุขภาพแข็งแรง ค้าขายเจริญรุ่งเรือง การเงินการทองอย่าได้ติดขัด ขอให้ปังปังเฮงเฮงทุกคนค่ะ ในโอกาสนี้ก็เจ๊อิ่มก็ขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนเจ๊อิ่มกับครอบครัวมาด้วยดีมาตลอด มีอะไรถ้าติดขัดเจ๊อิ่มก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ลูกหลานทั้งจังหวัดลพบุรีและทั้งจังหวัดอื่นๆ ขอให้ลูกหลานทุกคนสุขภาพแข็งแรงการงานมั่นคง ทุกอย่างลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะ แล้วก็ถ้ามีอะไรจะให้แม่อิ่ม สนับสนุนก็ขอให้บอก อย่าได้ช้า บอกมาเลยจัดให้หมด มีอะไรบอกเลยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด สวัสดีปีใหม่ค่ะ